เขาว่ากันว่าภาคเหนือนั้นสวยทุกที่เที่ยวได้ทุกเวลาและมีความสุขทุกครั้งเมื่อได้มาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอชวนคนไทยขับรถขึ้นเขาเที่ยวแม่ห้องสอนมุฟออนเป็นวงกลมกับเส้นทางผู้พิชิต4 0 8 8โค้งเริ่มต้นด้วยการพิชิต1,864โค้งบนเส้นทางเชียงใหม่ทอดแม่สเลียงแม่ห้องสอน เพื่อมากราบสักการะองค์พระธาตุทั้งสี่จอบกันที่อำเภอแม่สเรีงและไปฟังเสียงธรรมชาติท่ามกลางบรรยากาศบนยอดเขากันที่นาขั้นบันไดพร้อมยังจะได้ดื่มดำกับความละมุนและความหอมกรุ่นในรสชาติกาแฟถ่ายเอกลักษณ์ที่ไม่สำแบบใครในอำเภอแม่ลาน้อยเดินทางกันต่อเพื่อไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองแม่ห้องสอน ที่พระธาตุดอยกองหมูแล้วมุ่งหน้าสู่ดินแดนสุดโรแมนติกแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตกับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยที่ใครต่อใครกล่าวถามในความงามของปางอุ๋มเที่ยวให้จุใจกันต่อกับการไปลิ้มรสชาติความหอมหวานของใบชาไทยคลาวคลอไปกับกลิ่นไอของชุมชนจีนยูนากันที่บ้านรักไทย ปิดทริปก่อนเดินทางไปพิชิต2,224โค้งเส้นทางแม่ห้องสอนปายเชียงใหม่ด้วยการมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวลาหูกันที่บ้านจาโบชุมชนเล็กๆที่แฝงตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและโอบล้อมไปด้วยขุนเขามาขับรถแอลแม่ห้องสอน Move on เป็นวงกลมกันดูแล้วคุณจะรู้ว่าแม่ห้องสอนน่าเที่ยวแต่แตเจ้า